สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ พอดีอาจารย์โอมามื้อนี้มา ได้มาอุดรพี่น้อง ก็เลยสิมาเอาแนวทางไปฝากนะครับผู้ใดติดตามอาจารย์โอกะ นะครับก็สิได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ มีแนวทาง ก่อนสิมานั่นก็ฝันดีอยู่เด้ ฝัน สิว่าจังไดเนาะฝันมาเห็นโลงไหมพี่น้อง
เห็นโลงศพ
แม่นเห็นโลงศพ มีผู้ชายนอนอยู่ในนั้น
อืม
แต่ว่า เบิ่งแล้วล่ะ มันคันแม่นทำนายฝันเนาะ แต่ว่าอาจารย์บ่ทันได้ตีเด้นี่ พ่อก็เบิ่งก็เลยว่า แต่ว่ามันเข้าตัวมากแล้วเด้
ฝันเห็นหยังก่อค่ะ
เห็นโลงมีผู้ชายนอนอยู่ในโลง
เพิ่นตุยล่ะ
แม่น
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ย คันฝันแบบมันสิฝันดีเด้ ทุกเที่ยฝันนี่จังสิได้
ฝันนี่คือ
แม่นสิเข้าตลอด
ตีเลขได้ว่าซั่นเถาะ
แม่นสิเข้าตลอด
งวดที่แล้วถือว่าล่ะอาจารย์
งวดที่แล้วได้อยู่ครับ
โอ
ได้อยู่
้
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
แต่ว่าได้บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เพราะว่า งั้นตูดใบหน้าใส่เหมือดหลาย <laughs> ก็เลยได้บ่หลายก็เลยมื้อนี้เอา3ตัวมาฝาก แขนๆพ่อ
ค่ะ
อยากฟังไปเนาะเนาะ
คืองวดที่แล้วไปเอาเลขมาแต่ไสค่ะอาจารย์เลขฝันหรือเลขอิหยัง
งวดที่แล้วนี่ไปเอาเลขน้ำมนต์นี่พี่น้อง
โอ้
เลขน้ำมนต์เป็น เถียงหน้าเฮียน
เออ
เพิ่นให้มา
เป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้นเพิ่นตุยอยู่หั่นบ่
เพิ่นตุยอยู่นั่นตุยได้7มื้อแล้ว
อืม
ก็เลยไปขอเพิ่น ว่าไงว่าหูจักกันกับอาจารย์นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเพิ่นมากระซิบบอกแหม ว่าไปแม่น
ผีน่ะ
มากระซิบบอกว่า
สิบ
มาเอาอันนี้ให้ข่อยแน่ว่าซั่น เจ้าอยากได้โชคนำข่อยบ่ข่อยอยากได้เฮียนว่าซั่น
อืม
คนที่เราตุยไปนี่เราบ่มีเฮียนอยู่
ค่ะ
เราก็เลยไปตายอยู่กับตุย
เออ
อยู่กับทอมยังว่าห่วย
ตุยกับท่อมครับ
เออ ไปเสียอยู่กับท่อมเออ
เราไปเสียอยู่กับทอม
เพิ่นป่วยบ่
แม่นเราป่วย
โอ้
ก็เลยไปเฮ็ดน้ำมนต์ได้69พี่น้อง
งวดที่แล้ว
แม่น
ป๊าด
ได้69 96
ได้คักแท้
เพิ่นให้967 967 769ผู้ใดซื้อก็ได้อยู่ครับตัดเอา
967 769 งวดที่แล้วเคยถือกันหมดบ้านเลยว่าซั่นเถาะ
แม่น ถือกันเมิดบ้านเลยครับ
งวดนี้เพิ่นมาอีกบ่ค่ะ
งวดนี้เฮ็ดมาแล้วเด้คัน
อืม
เอาเลขน้ำมนต์นี่ได้แล้ว
อืม
มื้อคืนเฮ็ดได้ มีหลักฐานพร้อมเดี๋ยวสิว่าหาว่าเว้าว่าบ่มีข้อมูลเด้พี่น้อง เดี๋ยวเอาข้อมูลให้เบิ่งก่อน บอกก่อนก็ได้
ค่ะว่า
เพิ่นให้ หนึ่ง หนึ่ง ตัวหนึ่งนี่มันเป็น เก้าก็ได้หกก็ได้
อืม
มันเป็นเขียนจังซี่แหม
เออมีตัวใดแน่อาจารย์
มีหนึ่ง มีเจ็ดมีสองพี่น้อง
มีหนึ่งมีเจ็ดมีสอง
แมน มีหนึ่งมีเจ็ดมีสอง
มีหนึ่ง มีหนึ่งมีเจ็ดมีสอง172
172มีหนึ่งมีเจ็ดมีสองเด้ อันนี้คือชุดของน้ำมนต์เด้ ที่เพิ่นมาบอก แต่ว่าแปลกที่มันขึ้นที่ตอนเฮ็ดน้ำมนต์เนี่ยพี่น้อง ก็เลยจุดธูปดอกหนึ่งบอกวิญญาณเพิ่น คันสิให้อีหลีเนี่ย เราอยากได้กุฏิ แล้วบ่มีอาจารย์เลยว่าเออเจ้าอยากได้เฮียนบ่เดี๋ยวข้อยสิเอากุฏิไปถวายวัดดอกก็เลยว่าจังซี่ คันแม่นเจ้าให้แม่นๆนี่จังสิได้เด้ คันเจ้าให้บ่แม่นนี่บ่ได้เด้ก็เลยว่าจังซี่ ก็เลยขอเพิ่น พอเฮ็ดได้ตัวแรกเท่านั้นล่ะฝนตกไหมพี่น้อง
อืม
ฝนตกแล้วก็ พอสิขอตัวที่สองอีกฝนหยุดเลย ก็เลยว่าห่วยเพิ่นมาแล้วตัวนี้ว่าขนลุกขึ้นมา
อืม
ก็เลยบอกว่า ให้เขาอีหลีเด้อ คันเขาจังสิได้เด้ เขาสามตัวเด้อ ก็เลย ขอตัวที่สองได้เจ็ด นะครับ ตัวที่สามได้สอง อันนี้คือ ที่เฮ็ดน้ำมนต์ขอเพิ่นเพิ่นให้งวดนี้คำแม่นเขางวดนี้ก็คืองวดที่สองเลยพี่น้องเด้อ
อืม อืม
ถ้าเข้างวดนี้ก็คืองวดที่สอง
เน้นตัวใดอาจารย์บัดนี้
มัก2772พี่น้อง
เน้น27 72เนาะ
แม่นอันนี้คือ
คือตัวมักแล้ว
เพิ่นมากับซิบอกอาจารย์เด้ ก็เลยว่าแม่นผู้ใดบอกเพิ่นนะอันนี้เว้าบ่ม่วนเด้อกูนี่ละเพิ่นว่าจังซี่แหม
ผีน่ะว่า
เออ
โอ้มาแข็ง
พี่น่ะว่ากูนี่ละเพิ่นนะเฮ้ยคือยังเว้าบ่ม่วนแท้
เออ
กูนี่ละบอกเพิ่นนะ
ผู้ใดมาบอกว่า
ผู้ใดมาบอก แต่ว่าเราสิเป็นคนแบบออกนักเลงนักเลงแต่ว่าเรามักซื้อเด้พี่น้อง
เขามาซื้อเลข
เรามักซื้อเลข
ผีน่ะฮ้องบอกว่าผู้ใดก็มาบอก
เออ ผู้ใดมาบอกเพิ่นถาม กูนี่ละว่าซั่น กูมัก72เด้อว่าซั่น
โอ้ผีน่ะว่า
คันเพิ่นบ่ตัวเด้พี่น้อง
ครับ
ถ้าเพิ่นบ่ตัวเด้ แต่ว่าอาจารย์ก็มักขึ้นกับเพิ่นมักอยู่
ค่ะ ผีน่ะบอกว่า กูมา72
แม่น
คือในฝันบ่หรือจั่งใด
บ่ได้ฝันเลยตอนเฮ็ดอยู่นี่เพราะว่าตอนเฮ็ดนี่ถือธูป
เพิ่นฮ้องใส่เลย
ถือธูปอยู่ แม่นเพิ่นฮ้องเลย
ป๊าดกลางคืนบ่นี่ค่ะ
กลางคืนเลยเด้
ป๊าดต้องเป็นตาย้านแท้นี่
เพราะว่าหม่องที่เพิ่นตุยมันก็อยู่บ่ไกล
มันไกลเรือนบ่
บ่
โอ้ผีฮ้องใส่ว่าซั่น
72 แม่น
เว้าเป็นตาย้าน
สามตัวบ่มีบ่จ้า
สามตัวกะ972ครับ
972
แม่น672 972
สามตัวตัวใดก็
972 972 172 672อันนี้คือกลับให้พร้อมเด้อพี่น้องบ่ได้หลายตัวเด้
ครับ
มี 972นำบ่
เพราะว่า มันแม่นมันเป็นตัวเดียวกันไหมมันตัวแรกมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็น เป็นนัยยะแหม เพิ่นเขียนจังซี่แหมงวดที่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ บัดนี้ก็เลยว่าเฮ้ย เจ้าบอกข่อยคักๆเด้ออย่าให้ซื้อหลายตัวเลยมันบ่มีเด้ก็เลยว่าจังซี่ ก็เลยว่าเอาเป็น ตัวกัน3ตัวนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้มีตกกันให้
แม่นก็คือ972 672นี่ล่ะคันสิว่าบ่บอกก็สิว่าบ่กลับอีกแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเทียออกตัวกลับอะนะแต่ว่างวดที่ผ่านมา
หลักร้อยมีหนึ่งมีเก้ามีหก
แม่นครับ แต่ว่า72เนี่ยบ่ได้เปลี่ยนเด้
ตัวท้ายมัน
ตัวท้ายบ่ได้เปลี่ยน
อืม
ตัวท้ายนี่คือตัวเก่าเลยครับ บ่หลายครับ
บ่หลาย
แต่ว่าคันผู้ใดได้โชคนำเพิ่น ก็มาถวายกุฏิน้อยซ้ำนี่ก็เอานี่เพิ่นบ่ได้ว่านี่
อืม
กุฏิไม้ไผ่ก็ได้
ครับ
ไปถวายวัดพ่อเพิ่นได้อยู่ เพราะว่าบอกกับเราไว้ว่าจังซั่น ก็เลยว่าเออคันได้ก็ มาสร้างกุฏิให้เพิ่นเด้อเอาไปไว้ถวายหลวงพ่อให้เพิ่นเขียนชื่อเพิ่นซะใส่
ขอเบอร์อาจารย์นำแน่สนะเพื่อ FC
อืมแม่น
โอ้ยคือบ่อยากให้เบอร์เนาะบัดนี้
เอ้าเขาสิโทรหาได้บ่บัดนี้
แม่น
โอ้ยข่อยย้านโทรเขาหลายแล้ว
เออ0
080 152 5324
เอาอีกรอบแม่จ้า
0801525324บ่ต้องลงนั่นนะครับ ให้จำเอาเด้อ
จำเอา เฉพาะผู้อยากร่วมบุญจังโทรว่าติเนาะ
แม่นแม่นผู้ใดอยากร่วมบุญจังโทร
ว่าอาจารย์เพิ่นก็ยาก
ตายบ่ใครว่างแม่พี่น้อง
อันนี้อาจารย์
คนโทรหลาย
อย่าโทรหลายดิ โทรหลายบ่ได้นอน
อะไรเนี่ยไออะไรเฮี้ยนเฮี้ยนนะ
เป็น
เถียงนาเฮี้ยนเหรอ
เถียงนาครับ เพิ่นตุ๋ยอยู่เถียงนา
ผีเถียงนา
ได้7มื้อเด้ บ่มีคนไปเห็นเด้
โอ้ย
เอียงมาทางนี้นำแม่อาจารย์เอาแคบไปเด้อพี่น้อง
เพิ่นเห็นอาจารย์นี่เพิ่นสิฮู้เลยอาจารย์เจ้ามาหยังว่าแต่สมัยตอนเรายังอยู่น่ะ
อืม
รู้จักกันกับ
รู้จักกันรู้จักกัน
โอ้
เราเห็นนี่เราสิสวัสดีเลย
ค่ะ
สวัสดีครับเพิ่นว่า
นิ่งแป๊บนึงจ้า
172
อันนี้ของกุฏิเด้พี่อัน
672
เถียงนาเถียงนาเถียงนา
เถียงนา
เถียงนา
ไม่ใช่กุฏิเฮี้ยนใช่ไหมเถียงนาเฮี้ยน
แม่น เถียงนาเฮียน
เถียงหน้าเถียงหน้า
บ่แม่นกุฏิบ่แม่นวัด
อืม
แต่ว่าพระเคยไปอยู่นั่นล่ะ
โอ้
อืม
แต่ว่าพระเคยไปอยู่อยู่
แม่น ก็สิว่าอาสมก็ได้เถียงนาก็ได้แหม มันบ่แม่นวัดแหม
อืม
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
อย่าว่ากันเด้อ พี่น้องเอ้ย
โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์โอหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ